สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึง ย่าอิชิ และ คนที่ชื่อเปิ้ล แก๊งจำปา แห่งบ้านกกอกนั้น โดยย่าอิชิได้ออกมาพูดถึงคนชื่อเปิ้ล บอกว่าย่านั้น พูดในเชิงที่ไม่พอใจ โดยที่เปิ้ลได้ย้ายฝั่ง โดยที่ลูกเขานั้น ได้อยู่ ทางด้าน ย่าอิชิ อยู่ในกลุ่มของแก๊งจำปา ในการรับรำ แต่ละครั้ง โดยคนที่สัมภาษณ์ย่าอิชิก็คือนางกระตวย โดยนางตวยได้สัมภาษณ์ย่าอิชิว่า มีช่องช่องหนึ่งที่ย้ายออกไป แล้วประกาศตัวเองว่า ไม่ได้อะไรจากลุงและป้า และก็มีประเด็นที่ว่าลูกเขาเป็นหนึ่งในนั้น ในแก๊งจำปา ที่มารำกับกลุ่มย่าอิชิ ให้กับลุงและป้าก็เลยถามความรู้สึก ย่าอิชิว่าย่าอิชินั้น มีความรู้สึกยังไง กับช่องช่องนี้ ที่เขาได้ออกไปแล้วเขาย้ายฝั่ง ประกาศอย่างเต็มตัวว่าเขาจะอยู่ฝั่งนั้น แล้วมันจะเป็นผลกระทบของแก๊งจำปาหรือไม่ เพราะลูกเขานั้นก็อยู่ในกลุ่มแก๊งจำปา โดยย่าอิชิก็ได้บอกว่าในตรงนี้นั้น ก็จะให้ FC เป็นผู้ตัดสิน ว่าจะรับหรือไม่แต่ก็คิดว่า คนเหล่านั้นก็จะไม่มาแหละ เพราะเขาได้มีการประกาศเต็มตัว ว่าเขาจะไปอยู่ที่ฝั่งนั้น เขาไม่เอาทางเราแล้ว แล้วเขาก็ประกาศว่า เขาไม่ได้อะไรจากทางลุงกับป้า เขาบอกว่าเขาอยู่ทางนี้แล้วอึดอัด เขาบอกว่า เขาได้กับอีกช่องหนึ่ง ที่อยู่ทางนั้น เขาบอกว่าเขาได้จากเพื่อนเขา อีกช่องหนึ่งได้โน่นได้นี่ได้นั่น ซึ่งก็ได้ดูคลิปแล้วแต่ก็อยากจะบอกว่า เสียความรู้สึกหรือไม่ ก็เสียความรู้สึก และเสียใจหรือไม่ และก็อยากจะบอกว่า เสียใจเพราะว่าเรานั้นได้มอบ ความรู้สึกที่ดีให้กับน้องเขา เขาไม่ได้มารำก็จะมีการไปตาม ซึ่งเป็นเด็กในแก๊งจำปา ซึ่งจะพิเศษในตัวเด็กคนนี้ ด้วยความว่าย่านั้นสงสารเด็ก และที่รู้ระแคะระคายมาแต่ก็ไม่พูด ก็ไม่ได้พูดอะไรให้มันผ่านพ้นไป แล้วก็คิดว่าเรานั้นทำดีที่สุดแล้ว แต่ย่าอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าย่าได้จาก FC ของลุงและป้า ทั้งหมดทั้งมวลย่านั้นได้กินได้ใช้ ได้รำและได้เงินได้ทองจาก FC ของลุงและป้าได้กินได้ใช้ FC ของป้าได้ส่งมาให้ก็เลยได้จากตรงนี้ สิ่งของที่ส่งมาตลอดจาก FC ของลุงพลป้าแตน จากที่ไม่เคยได้กินได้ทาน ก็ได้กิน และที่เขาบอกว่าเขาอยู่กับลุงพลและป้าแตนนั้น เขาได้รำก็เพราะว่าลูกเขาสองคน ย่าก็เป็นคนที่ดึงเขามารำเพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันแต่เขาบอกว่า เขานั้นอยู่ฝั่งโน้นเป็นพี่เป็นน้อง ซึ่งจะหมายถึงทางฝั่งของป้าถอน ซึ่งย่านั้นเราก็ไม่ได้ห้ามแต่สิ่งหนึ่ง ที่ย่านั้นรู้สึกเสียใจ ก็ตรงที่เขานั้นออกมาประกาศ ก็คือถ้าอยู่กับคนที่มาด่าเรา ด่าลุงด่าป้าด่าทุกคนที่อยู่ฝั่งเรา ด่าทุกคนที่อยู่ฝั่งเราเขาก็จะเอามาด่า แล้วเราจะรับได้ไหม ถ้าอยากจะไปย่าก็อยากจะให้เขาไปให้ได้ให้ได้ดี ซึ่งเรื่องนี้ก็จะหันหลังให้กัน เพราะว่าเขานั้นได้ประกาศอย่างชัดเจนแล้ว ว่าเราจะหันหลังให้กัน แล้วเขาก็คงจะไม่เอาลูกของเขามารำแล้วล่ะ ซึ่งจากประเด็นนี้นั้น จากย่าของอิชิ ได้ออกมาพูดถึงช่องปอปา แห่งแก๊งจำปานั้น และมีการพูดถึงช่องหนึ่ง จากแก๊งจำปา อยู่กับอีกช่องช่องหนึ่ง ซึ่งก็หมายความว่าเป็นช่องของบูมน้อย เราได้ดูกันแล้วว่าบูมน้อยนั้นได้นำเสนอช่องช่องนี้ แล้วได้มีการทำคลิปคู่กับเจ้าของช่อง ก็คือชื่อเปิ้ลแห่งกกอก หลังจากที่ย่าอิชิได้พูดออกไปแล้ว ฝั่งบูมน้อยก็ได้อัดคลิปโต้ตอบ โดยบูมน้อยนั้นได้บอกว่า ฝากถึงย่าอิชิ โดยบูมน้อยได้ดูคลิปแล้ว แล้วบูมน้อยก็ได้เห็นว่าย่านั้นป่วยไม่สบาย ก็เลยอยากจะบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น คุ้มครองย่า แล้วจากที่ย่าได้พูดถึงช่องช่องหนึ่ง ซึ่งหมายถึงช่องของตนนั้น เพราะตนนั้นได้เป็นคนถ่ายคลิปกับเปิ้ลเมื่อวานนี้ และที่ย่าอาชิได้บอกว่า รู้สึกเสียใจและเสียใจมาก ที่เปิ้ลนั้นได้มาถ่ายคลิปกับผม ที่เปิ้ลบอกว่าผมนั้นมีการช่วยเหลือเปิ้ล แล้วได้ดีเพราะช่องช่องนี้ ซึ่งเปิ้ลก็ได้มีการพูดแค่เพียงเท่านี้ แล้วย่าอาชิก็บอกว่า ย่าอาชินั้นเกิดความเสียใจ ผมก็เลยถามกลับว่าย่าอาชิจะเสียใจ เรื่องอะไร ถ้าเกิดว่าย่านั้นเสียใจก็แสดงว่า ย่านั้นเป็นคนที่ใจแคบก็ว่าได้ หากเปิ้ลกกอกนั้นเขาบอกว่าเขาชื่นชมผม แต่เขาก็ไม่ลืมบุญคุณของย่าอาชิ เขาไม่ได้บอกว่าย่าอาชิเป็นคนไม่ดี เพราะฉะนั้นย่าอาชิต้องเป็นคนเปิดใจ ให้กว้าง ถ้าหากว่า ย่าอิชิเป็นคนพูดแบบนี้ แสดงว่าย่าอิชินั้นเป็นคนใจแคบ หรือเปล่า เพราะว่าเขานั้นไม่ได้บอกว่า เขาเป็นคนลืมบุญคุณย่าอาชิ เหมือนกับที่ว่าย่าอาชิได้พูดว่าเสียใจ เสียใจ ที่เปิ้ลนั้นมีความรู้สึกดีกับผม ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่แฟร์เพราะเขาก็ไม่เคยลืมบุญคุณนี่ ที่ย่าอาชิได้มีการรำอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะว่าเกิดจากน้องชมพู่นั้นได้เสียชีวิต รวมถึงตัวนายชัยพวย ย่าอย่าลืมนะว่าสิ่งที่ย่าได้รำและได้มีเงินใช้หนี้ธกส.ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วชัยพวย กับคุณตวยจะเกิดจากการเป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับ เขาเกิดมาจากผู้ต้องสงสัยนะครับ เพราะฉะนั้นฝากย่าให้เข้าใจด้วย